คูอยู่เนี่ย คนหนึ่งนั่น
เย็นก้นหลุดด้วยครับ ก้นไม่หลุดเลย ระวังก้นหลุครับระวังก้นหลุ เอาขึ้นเทละเครื่องหาใต้ถุง
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาหว่านแหลงบัตรบ่อหันนี่ก็ครับอยู่บ้านดอนเกษตรตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับตอนนี้กำลังเช็คสมาชิกครับ ตอนแรกว่า1,000น่าจะเป็นคนมาบ่ครบน่าจะเป็น1,200นะครับเนาะต่อบัตรต่อคน
จง
นี่ครับกำลัง เรียบเรียงครับกำลังจับฉลาก
บ่เป็นหยัง
จับฉลากเลยปลาพงครับปลาพง เอื้อนซื้อไหมเนี่ยเอื้อนซื้อไหมเนี่ย ผู้ใดซื้อยังเนี่ย
ซื้อตั้ม
หากระทายก็เป็นยังดอก
ตั้ม
จ่ายบัตรครับเรียบร้อยครับ
งอดซ้ายงอดขวากัน
หมดซ้ายหมดขวาแล้วครับ
เบิ้งกันเด้อ
เบิ่งกันเบิ่งกันเนี่ยกัน
เข้าใจเดี๋ยวนี้บอกว่าเอาค่อยมาเก็บหลัง
เดี๋ยวมา1,000 น้ำหาหวานเล่นล้อฟังดอก
นี่ครับ น้ำกลนครับน้ำก้นน้ำก้นน้ำก้นไป
ผมให้ห้ามมีตัวช่วยยืนเชียร์ได้ครับมือเนี่ยครับผม
ห้ามมีตัวช่วยเนาะ
ครับผมมีตัวช่วยมาได้ครับผมเพราะมาหลายเหลือเกินครับผม
เดี๋ยวแค่นี้
เริ่ม
แถวมันมานี่
เริ่มวางแผน
ครับสองตาจอย เนี่ยสามแถวอันนี้
เถียงกันแล้วครับเถียงกันแล้ว
แถวนี้
ใช่พี่ว่าจะต่อ
มันจะลดลงมาเรื่อยนะมันจะลดลงมาเรื่อยแล้วไอ้คนเลี้ยงขวดน่ะผมไม่รู้
เริ่ม
ปลาใช้แล้ว
ยัง
เริ่มต้ม
เขามาหลายคนนี่เสีย ท่านเขาลงไปซอยกันผู้มาผู้เดียวเพ่งก็ได้เสียใจ
ว่ากูวางแผนมา
ผู้เดียว
มันใช่ไหมสรุปแล้ว
เดียวตัวเดียวสู้กันไม่ต้องไปให้เชียร์ได้
เนี่ยผมซอยบ่ได้ดอกเนี่ยผมบ่จับที่ผม
เรื่องอะไรกูวางแผนแล้วเอาลูกน้องมันสี่คน
โอเคครับบัตรถ้าไม่ไหวขอเปลี่ยนได้คุณหลาย
ได้เบอร์เลยครับคนแรกครับ
โอ้
รุ่นครับรุ่นคนแรก
เบอร์
38ครับโอ้เลขออก38ครับคนแรกครับ
จงยายจง
ทีมงาน
ครับเจ๊จงครับ
ทีมงานเพื่อนติดที่หลังนะ
คนที่สองครับ
เจ๊จง
เท่าครับผม
เดินนอก
ปลาเท่าครับผม
เดี๋ยวก็
ข้างหลังเลย
ทางนั้นทางนั้น
นี่ครับ
อุดครับผมอุดอุดอุด
ผู้ใดซื้อ
อะไรทำไม
อยู่ใกล้กว่ามูไหม
อุดหัวล้านนะเต้
คนหัวล้านการตีคนเป็นเด้อไปวุ้นมา
เอาอันนี้ใส่หมวกแล้วไหมคนนี้ไหม กำลังทายมาใส่หมวกแล้ว
มอมให้ ครับเปิ้ลนาคอน
พี่เปิ้ลไปแล้วครับพี่เปิ้ล
ตั้มครับตั้มครับ
ต่อจากพี่เปิ้ลนี่แหละ
ดอนครับผมดอนครับผม
เอาดิดเข้ามือแล้ว
ใช่
รอเบิ้งครับ
ไปมือตั้งเอาไปมือตั้ง
ใช่เอาใช่ครับผมใช่
นี่
เอาบอยครับผมบอย
เดี๋ยว32เดี๋ยวครับ อันนี้เลข6หรือเลข9เนี่ย
ถามมาพี่เดี๋ยวพี่ให้ถาม
อันนี้เลข6
อันนี้6หรือ9
อันจับเบอร์บักโก้
อันเอาแม่เอาแม่
9หรือ6
น่าจะ9
เอาดูกระชนครับดูกระชนฟังอันนั้น
โอเคครับ
มันเป็นต้นนั้น
สอบสวนกันมันบ่ฉีดใต้นะบ่ฉีดใต้ สรุปอันนี้6ครับ อันนี้9ครับเพราะว่าเลข9อันนี้มันที่ฉีดใต้ครับ เข้าใจกันครับอันนี้เลข6บ่มีฉีดครับ
พี่พงษ์พี่พงษ์พี่พงษ์
กี่เที่ยว นี่
เนี่ย
นี่ครับ
ตัวนี้มันต้องเป็นเก้ามันบอกเพราะว่าฉีดใต้
อันนี้ 9ครับ อันนี้ 6
ตัวนี้6เนี่ยตัวนี้6
ผมจะแหวงเป็นเก้า
โอเคครับเข้าใจกันครับเข้าใจกันแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มลงแพ้ลงหยังกันแล้วครับ จับแต่ละคนแต่ละบัตรครับ32ผมก็อยู่ประมาณนี้แหล้วครับข้างฟังวานฟังมาครับ ไม่ได้วานกลางน้ำมูครับได้วานฟังครับเอา หลวงเขาได้บังฟังก็ถือว่าน้ำฟังนี่แหละครับ
ย่านจะไหม้นี่แหละ คุณอ่ะต้นไม้ด้วย
เอายัง ไปแล้วครับไปเลยจวดไปแล้วครับ ไปแล้วครับจวดไปแล้ว ผมยังวายอยู่เพื่อนบ้านเบิดเลย เอา ครับเอาเอ้ยโอ้ครับเอาครับครับ อุ้มเอา เอ้ยไป เอาเหือแล้วไหม เอา บุมบัมบุมบัมแล้วครับเอาเอ้ย เอายังครับ ถึงอย่างเดียวครับไม่ต้องสนใจ เอา มา มา มาลูกมา มามาลูกมา เอาผ่านดิน เออไปก็ไปเอา ตกน้ำตาย ตกน้ำตายแล้ว
เย็นเย็น เย็นเนี่ย แถวนี้บ่ค่อยมีไม้แล้วหรอกคนตกถึงเบิดแล้วเด้อ มาปวดเทิงสิ
โอ้มีแต่ไม้เว้ย
ไปเนี่ยแล้วยืดถึงกัน ไม่เหรอดัวที่เป็นไม่เหรอดัวมุดเอาไม่ออก
ที่ไหนเอาไม้ให้เนี่ย ลงมาเลยลูกลงมาเลย
เออทางนี้ไหมคุณ3 4ถึงอย่างเดียวครับไม่ต้องห่วงครับไปแล้วพูดละ เอาไป เอ้ยไป ดึงอย่างเดียวครับ อีกแล้วครับ เรียนแห่ครับแห่พันทุนครับเฮ็ดบ่ได้ เอา
ไปซื้อปลาพันป
เฮ้ย เอารอเบิ่งแผนนี้ครับเนี่ย ผมมาบดตำก็สี่หาตัวครับ ขันตำเด้อแต่ยูบยูครับ รอเบิ่งครับโอ้เอาไม่ควันยังไงเมื่อกี้นะ ที่ได้ปลายี่สกล้วนๆเลยไหม แห่ผืนน้อยทำไมมันน่ะลงอ่ะ แห่เอ็นเบอร์น้อยครับ แห่เบอร์เงี้ยมันดันมา ไผ่หรอครับอู้ ไม่เต็มอยู่ไหม โอ้ผมเหลือไผ่ครับ เบิ่งดู โอ้เขาได้ปลาเข็งไง อึ๊บ โอ้ขับไปข้างใต้ละ ออกไปจ้อย ปลาเข็งไงคุณเหรอโอ้ปลาเข็งตัวนี้ไหม เอาตามอีกแล้วครับตึกตักตึกตักมันละ เอา ขาดเบิดแหกูเอาขาดเบิดแห ขาดเบิดแห แหแห้งบาง อู้ เอา วานไปมันก็บ่เบิดเป็นอยู่ปลายี่สกอย่างคือหลายคักเนี่ย หลายคักหลายเนี่ย พี่น้องครับพี่น้องครับโอ้ยปลายี่สกมันหลายคักหลายเนี่ยเถอะ ปลาอย่างกระโดดกระเดี่ย คุณ ติดจังเด็กกระโดดกระเดี่ย ปลาตัวนี้ก็ดำเป็นคนไทยใช่ไหม ให้จังเด็ก ดำเป็นคนไทยเนี่ย จักเจ้าขึ้นจังได กระดอกกระเดี่ย คุณ หยุด หยุด ตกน้ำตาย เอา เบิ่งดูเนี่ย หนึ่ง อ๋อถือปลานิลอยู่ด้วยนะไหม โอ้ย เนี่ยอย่าหลุดลงไปลงไปทางใต้ปลานิลเออ วานมาครับวานมาเพียนี่บ้านแล้วนะ นี่แม่เนี่ย นี่ข้างๆผมเนี่ยบ้านนี่ นี่ขึ้นอยู่นี่ จากปลานิลปลาอย่างแล้ว พูดอภัยบ่แห่พูดอะไรมีแห่คนเดียว บ้านสองพื้นแล้วบอกครับ <laughs> อย่าเพิ่นว่า <laughs> วันเทียบพื้นเดียว ผมอยากเพิ่นว่าแห่ครับบ้านพื้นเดียวนี่แหละเอาไปอย่างดอก ก็เป็นอย่างครับบ้านพื้นเดียวก็ได้ดอกพื้นเดียวก็ปลดบ่ทันอยู่ บ่แซ่บ่ได้ปลานิลดิครับ อันปืนเดียวนี่แหละเอ้าบ่เป็นอย่างดอก วานบ่ค่อยแตกไม่แหก็ได้ แซ่ไปกันเลยแซ่ไปจากเขาไม่ได้หลายเติบหรอ ถ่ายด้วย โอ้ เอาขึ้นบ่ไหวดอกแนวเนี่ย เอาขึ้นบ่ไหว ข้างฟ้าหมดแล้วไหมลอยกันตุ้มเอา แซ่ไผ่เราปลาจักปลานี้เนี่ยปลายี่สก
ไปแพ้ยุ่งคนหนีจากแล้วเดี๋ยว
วานบาทได้บาทนั่นไหม
หนีจากไปยุบฟังยุบฟังเลยไหม
วานบาทได้บาทนั่น มันมีบาทที่บ่พาจากเทียตั้งแต่วานมาเนี่ยถึงทุกบาท
โอ้ผมเป้า2 บาทผมบอกเลย
ยังบ่พาจากเทียเลยผมเนี่ย ให้ดิ ยังชนะกับตัวหนึ่งสองตัวอยู่
เป้ามัดกันเล่นเลยที่ลิงเลยเหรอเอางึดเลยว่าเอาเฮ้ยเป้าก็มีเฮ้ยวะ มันได้ไงวะ
บ่ต่ำกว่า200แต่ละคนเนาะ แต่ละคน
กูน่ะจนเข่งไปแล้วน้องผมอ่ะ
<laughs> บ่มีหม่องใส่แล้ว นี่บ่มีหม่องใส่แล้วต่อไป เอาขึ้นบ่ไหวดอกแนวเนี่ย
ไปแพ้ยุ่งคนหนีจากแล้วเดี๋ยว
ชนะกับตัวหนึ่งสองตัวอยู่
เป้ามัดกันเล่นเลยที่ลิงเลยเหรอเอางึดเลยว่าเอาเฮ้ยเป้าก็มีเฮ้ยวะ มันได้ไงวะ
บ่ต่ำกว่า200แต่ละคนเนาะ
กูน่ะจนเข่งไปแล้วน้องผมอ่ะ
บ่มีหม่องใส่แล้ว บ่มีหม่องใส่แล้วต่อไป วันหลายๆก็ หลายๆก็ยากบ่ได้ก็ยาก เกี่ยวกระมังมาไฟใส่ปลาอยู่นี่ซะบ่เนี่ย ปลานิ้นงามไหม
นิ้นวันเนาะเจ้าเสียเนี่ยปลาเนี่ยแล้วก็เสียไว้หน่อยแต่ตกนิ้น
ปลานิ้นอยู่ปลานิ้นอยู่ถามอยู่ เออสิไหม ไอ้เนี่ยปลานิ้น เสียไปยังไง ครับเขียงมันไหลอยู่ครับผมย่างกันเลย แค่นี้ แค่นี้ปลานิ้นโอ้ปลานิ้นปลานิ้นปลานิ้น แม่ละเครื่องโลอยู่แล้ว เฉพาะปลานิ้นก็ได้หลายตัวเติมอยู่ผมก็ได้ ขี้เกียจปลดไม้ป่ะป๋า อันนี้ก็พูดอ่ะ
ครับเนี่ยผมหนีกันไปหรอกคัด ลงน้ำตลอดไหมเมื่อย เป็นหินก้อนกันเป็นตับเป็นตับนี่นะ เนี่ยเหนียวเนี่ย โอ้ย ป่าบชุดเนี่ยกูเนาะ
ติดหลายปวดไม่ต้องทายกระดอกมันหลายปวดเพราะ
เดี๋ยวเอาทีนึงตะเลยนะ เขาไปกินขาไม้
อันนี้ผมไม่ลงเอาด้วยผมหว่านอย่างเดียวด้วยผมขี้เกียจนั่นมันเยอะเกิน
เอาข้างซ้ายเข้าไม้เลย หว่านไม่ถึงหัวตอนะปลามันวิ่งติดฝั่งเลยด้วย เมื่อกี้ผมหว่านไม่ถึงฝั่ง
ที่นี่มันขาดพอแห้งเราแหก็ได้ แต่ก็จำเป็นเราเพชรอินให้แน่เฮ็ดเป็นอยู่ดอก ขาดตกน้ำตาย ปลานิน2 3อยู่เอา เสียไปเลยบอกคือ เพิ่นที่บอกว่าบอกบ้านสองผืนไหม เหลียวเบิ้งเพิ่นกันนะเพิ่นบ้านสองผืนบ่ เอาเปรียบเพิ่น
เนี่ย เดี๋ยวตัวตรงนี้แห้งดึงดอกนั่นดึงเข้าไปหรอครับ เดี๋ยว
ปลาแล้วก็ยอมหนีแล้วบัดที่เนี่ย
เดี๋ยว ว่าขาดดอกค่อยๆเนี่ย คูอยู่เนี่ย คนนึงนั่น เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวตัวมาสูดนี่มาสูดไฟพี่มาสูดไฟพี่ ตัวมันนั่นดึงไปหนึ่งสองสามมันนั่นดึงหนึ่งสองสาม เอา ร้อนขาดเอาขึ้นไปไปทั่ว
เอาไม้ขึ้นเราขึ้นไม่หมด
ขาดว่าเดี๋ยว
ก้นหลุดเด้อ
เอา เ
เย็นก้นหลุดเด้อครับ ก้นไม่หลุดเด้อ ระวังก้นหลุดครับระวังก้นหลุด
เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน
เอาขึ้นเทละเครื่องหาใส่ถุงปุ๋ยไป
มันจะดีดหู
ไป
ผลงานมื้อนี้ครับนี่ครับพี่น้อง รับชมครับโมตำก็ลอยขึ้นครับของผมเนี่ย ลอยกว่าแท้แต่ได้กันลอยกว่าโล คุณ เพิ่งรู้คุณเหรอ แต่ไหนที่เอาขึ้นได้คักอีหลี อุ้ยปลามื้อนี้ สะใจครับมื้อนี้วันปลามายังเหลือยังหลายแล้วครับ ขี้คาดแล้วตอนนี้เมีย
โอ้ยเนาะ ข่อยกับขี้ข้าแล้วกับเมีย
โอ้ครับปลาแต่ละคนครับลอยกว่าขึ้นครับนี่อันนี้อยู่ในกระมังก็มีครับพี่ครับ
มันกระบะแล้วสูงคุณ
พาไปเบิ้งกระบะสองคันนี้ครับ พี่น้อง ผู้เมียขนาดผมอะ เบิ้งครับปลาครับ จักจะไปขายแล้วเนี่ยแต่ละคนนะจมแล้วครับคุณเบิ้งดูปลาพี่น้องเอ้ย คักอีหลีครับ อันนี้ก็เต็มครับ เป็นไงพี่บ่ได้พ่อปลาไปนี่โดนหรือเปล่าครับ
พอเรื่อยๆครับประจำ
เรื่อยๆครับเบิ้งดูไปโอ้คักขนาดครับ ผู้ยังบ่พอก็มีครับผมครับ ไอ้ไหนที่เอาขึ้นไว้ยังทางใต้นะ <laughs> คือหลายคักเถอะ พูดแล้วครับ เอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับโอ้มือนี้ปลาคักขนาดครับแต่ละคนได้กันอีหลีครับ พี่บอยผมจะออกแล้วพี่บอยแป๊บเดียวครับ <laughs> นี่ครับแต่ละคนก็ไล่กันแล้วครับเอาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ